สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อพี่น้อง
สบายดี พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนเด้อ
อันมาอันมื้อนี้น้องนัทกับมาแต่โรงเรียนพี่น้องแม่น้องนัทซื้อราดหน้ามาให้พี่น้อง
ซื้อราดหน้าให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยถ้วยหนึ่งพ่อแม่ก็กินคะน้า
แม่น
หมูกรอบเขาก็กินคะน้ากุ้ง
มาซีเอาขนาดหมูกรอบเลยโอ้ยอยากกินราดหน้าว่ะพี่น้อง
มันเย็นหมดแล้วมันสิแซ่บอยู่บ่ลูกอันนี้ฮะ
แซ่บอยู่
เพิ่นก็ฮักเขาเลิกโรงเรียนมาพี่น้อง
ราดหน้าทะเลพี่น้อง ดีใจเลยเนาะ
ค่อยไปแล่นเอกสารให้ฮะมื้อ
มื้อวันเสาร์สิได้ไปหาน้องลุงเลยพี่น้อง
มันจะได้เจอเสียงสิแจ้วแจ้วใส่กันล่ะพี่น้องเพิ่นว่า <laughs> ดีใจบ่ลูกขี่รถสองแถวเออขี่รถอันน่ะไปขี่รถเมล์ไปเฮาฮะ
โดย
นั่นนั่น
อืมจามพี่น้อง
สิเป็นหวัดเลยนะของมิวของวันใหม่ได้นะ
น้ำ มันคงอยู่ไหนบ้าง
อ่ะ กินกินจะกินน้ำบ่
นี่พี่น้อง อันนี้มีคะน้ากับกุ้งเนาะ
แม่น เลิกของเรียนอันน่ะเติบเนาะสวยเติบเนาะแถวกันเนาะ
โดย
ตอนนี่เด้อตอนแรกนะสระผมเด้อลูกเด้อ
โดย
รู้สึกว่าหัวแก้วมันอยากเหนียวเหนียวอะไรเนี่ย กินข้าวอิ่มเลยจัง อันไปเวียก นำแม่ ไปจัง มื้ออื่น ยังเนาะ
นี่
หมึกกับกุ้งพี่น้อง
หมึกกับกุ้งพี่น้องน้องนัทอยากกินอัน ราดหน้าทะเล
สิบห้าพันพี่น้องถ้วยหนึ่งห้าสิบบาท สิบห้าพัน
ลายเด้อพี่น้องเพราะว่าน้องนัทซื้อถ้วยไปถ้วยเนาะเอาซื้อถ้วยใหญ่
เพิ่นก็กินอันนี้แล้วกัน อาบน้ำ ไปโรงเรียนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นกินนี่แล้วล่ะ
แม่น กุ้ง
กุ้งสามตู้เนาะเขาให้เนาะ
สองตัว
หมึกเด้หลายอยู่บ่
หมึกลายอยู่
ไปส่งทงหนึ่งซื้อมากินแดดอากาศก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอีหลีแดดก็แดดมื้อนี้ฮะ
แม่น เรียนอังกฤษอาจารย์ว่าอากาศแจ่มใส
ว่าจะได้อากาศแจ่มใสหาภาษาอังกฤษ บ่เป็น
อ๋อลืมอะไรหยังก็ เรียนหลายวิชาแล้วก็เรา มื้อนี้เซ็งอัน ไอ ซี ที นะ
เซ็งบ่แม่นหยังอะ
เซ็งเหล่าเอาพอดีลืมเลย
ได้บ่เลย
ได้
อืม
แต่ลืมอังกฤษเลย
อังกฤษนะเรียนเพิ่มหลายๆแน่ลูกเกี่ยวกันได้ พักโรงเรียนนี่ ไปเรียนพิเศษเนาะ ภาษาอังกฤษเขาสอนเนาะ จักเทอมเท่าใดเนาะน้องนัดเนาะเฮาลืมไปถามเขาเนาะ
แม่น
เพิ่มสามแสนกีบบ่เนาะหรือว่าแนวใดบ่เรียนเพิ่มเด้อ
โดย
เรียนภาษาอังกฤษหลายๆลูกแล้วก็ภาษาอะไรให้มันเป็นหลายภาษาบัดบัดยามเราอยาก เฮ็ดล่าเฮ็ดการมันจะง่ายเราไปสมัครงานมันก็ง่ายเป็นหลายภาษาเนาะ แม่นแล้วว่ะ
โดย
อยากให้อันนั้นเพิ่นเรียนอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นเป็นหลายภาษาอยู่
มายังมาใส่แดง กินกันแล้วพี่น้อง
แต่เพิ่นก็บ่เก่งภาษาอังกฤษน่ะ
เก่งอยู่
น้องนัท พอได้อยู่บ่ แม่น้อยผัดการเรียนแต่ตอนเป็นสาวนั้นพอได้ภาษาอังกฤษได้พี่น้อง เดี๋ยวนี้หันคอมพิวเตอร์นั่นนั่นก็เรียนอยู่วังน่ะ หากคันเราบ่ได้อยู่ร่วมมันคุมื้อแล้วมันก็ลืมพี่น้องเอ้ย ภาษาก็ลืมแล้วมันแต่ดนแล้วมันสามสิบปีแล้วผ่านมา ซาวปลายปี ลืมเบิดเลยภาษา
หอมอ่ะ
ฮะ
หอมอ่ะ
ก็ฮอดหั้นแหล้วข้อยเป็นสาวก็ เอากับพ่อเจ้าก็ข้อยก็อันอายุข้อยก็ยี่สิบสี่ปี เดี๋ยวนี้ข้อยก็สี่สิบแหละสี่สิบเอ็ดแหละ
หาเขาเกิดเงินสิบสามปีเลยเนาะ
อืมเจ้าก็สิบสามปีแหละลูกแม่สิบ่เฒ่าได้จังใดแม่ก็เฒ่าแล้วแหละแม่นบ่พี่น้องเนาะ <laughs> เล่าอดีตมา ให้พี่น้องฟังได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
คลิปนี้ก็เนาะ บ่ได้มีหยังพี่น้องให้น้องนัทเพิ่นยันว่า ว่านำเพิ่นคิดฮอด เอฟ ซี เพิ่นสั่งให้ถ่ายนะแม่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นคิดฮอด
เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง ว่า ถ้าบ่ถ่ายคลิปนี้ก็ น้องนัทก็สิได้ไปโรงเรียนแล้วพี่น้องแล้วก็
ค่ำพุ่นละจัง
ค่ำแล้วจึงบ่ได้มาก็บ่ได้เห็นหน้าน้องนัทยันพี่น้องคิดฮอดเนาะ น้องนัทก็คิดฮอดพี่น้องคือกัน
กิน แซ่บดนเฮิงๆได้จังซื้อกินเทื่อหนึ่ง อันนี้ก็น้องนัทเนาะบ่ค่อยได้กินดอก มันมันก็แพงแน่เรื่อง ห้าสิบบาทก็ถือว่าแพงพี่น้องเอ้ย
แม่
เอาไปซื้ออย่างอื่นเขาก็ได้หลายอย่างอะนะไปซื้อแนวกินไปซื้อเนาะ ซื้อหมูซื้อมันเขาก็ได้หลายเติบ
เผ็ด มี หมูเผ็ดกับน้ำตาลพี่น้อง
แม่สิไปเอาน้ำให้ก่อนเด้อ
เลย
เพิ่น ค่อยขี่ได้บ่ในรถนี่
คอยแล้วใส่ เขาแพง ยากพี่น้องเลย ต้องนั่งทาน ทางแบบ ทางแบบทางเป็นหินนะพี่น้องเขาเทหินใส่น้องนัทขี่ค่อยคอยเพราะว่าญาติรถเจือกพี่น้องบ่เคยเจือกแต่ญาติดอกบ่ได้เคยเจือกดอกพี่น้องแต่น้องนัทญาติญาติไว้ก่อน เพราะว่า คันอันนั้น เขา
ทางเขาก็เฮ็ดใหม่เหรอวะ
แม่นทางเห็ดใหม่ทางไปโรงเรียนน้องนัทนั่นแหละ
มันมี มันมีหินกระลุกกระลับฮะ
แม่น
ก็ย่านเนาะลูกเนาะคอยขี่คอยไปคอยมา
โอ้ยชิ
แพงไว้ให้ฮอดอันมเจ็ดเลยนะแม่นบ่นัด
โดย
ถูกมันก้อนกัน แพงไว้ให้มันฮอดพุ่นเลยมเจ็ดเลยเรื่องของเรื่อง
หลายเด้อพี่น้องที่สิเบิดหรือบ่น้องนัทเนี่ย
มสองมสามมสี่ แม่นบ่นัดไล่โดนัด
หึ
ไล่ก็มสองก็อีกห้าปีผมแพงมันครบห้า
แม่น
ห้าปีได้หลด
กุ้งอีกโตกุ้งมีสองโตแล้วพี่น้อง
กุ้งสองโตหมึกตึกหนึ่งโตเขาซอยใส่
เห็นบ่หนึ่งโตบอกหมึกกัน
ก็คือซีเมนที่ลูกก็เห็นอยู่ในหันค่ะ
หลายเติบอยู่ได้
เมื่ออื่นก็ได้ไปตะแก่เป็นดีใจแล้วนะ อาน้องลุงเลย
ว่าจะแขกไปนอนบ่แม่
บ่แล้วเป็นห่วงรถเนาะยันเขามางัดเพื่อน
อ๋อ
ไม่ได้นอนแล้วลูก ไปกันแรงๆเขาก็มา ของเฮือนเขาอยู่แคมทางขึ้นขึ้นรถเลยในแคมหน้าบ้านเลย
เฮาเฮาอยากนอนกับน้องลุง
ฮะ
อยากนอนกับน้องลุง
เอาแค่กัน นอนเลยสิ เอากัน ตอนนั้นตอนเช้าวันนั้นนะให้สะอ้นแล้ววันนั้น
โอเคเราผักได้คลิปนี้ค่ะ
เออ พากันเฮ็ดคลิปนะแม่ได้สะ แม่นละวะ นอนบ่ได้อีกนะเอ้ย อยากนอนก็ เอามือหน้าก่อนลูกเที่ยวหน้าก่อนเขายังคาเวียกอยู่เด้
เราไป
ไอติม เอาไปเอาพากระติกมาให้ป้าไปลูกไปอยู่ในเฮือนไป
โอ้ย
เออมาให้สาวไปลูก
เบาแล้ว ลามาหนึ่งน้ำพี่น้อง น้องไม่หนึ่งน้ำพี่น้อง
น้องไอติมมาเล่นนะ
อืม
ผู้ควบด้วยไอติมกันเนาะ ไปไหนก็ไปแล้วกัน
ป้าพี่น้องยังเหลือบักหลายหนึ่ง น้องนัทดิ
แซ่บอยู่บ่ลูกหั่นนี่ลูก
แซ่บอยู่
อันนั้นหันได้หั่นอัน เสี่ยวเจ้าเด้ อยู่อยู่พูนเป็น แม่เราเป็นเสี่ยวแม่เด้
อ๋อ
แม่ไปกินอยู่หั่นแหละ
นี่บะ
แม่น ซื้อหยังก็ลูกลูกเราฮะ มันหัวติ
หัว
อุ้ยมันหัวต้นโนนัท
เหมือน
อุ้ยโอ้มันแตกนี่
มันแตกเลยว่ะอยู่
นี่นี่นี่ใช่ปะ
ตัวมือเขาเห็นตกเลยแม่
หากะ มือเศร้าไว้แล้วหากะซื้อมามือเศร้า
มันบอก
นี่เด้นี่เด้มันออกแล้วนี่นี่ เอาเอาจอกมาใหม่ก่อนเด้อ เอ้ยล้างจอกก่อน
กูกับน้อง
อมไปอมมาอย่างเนาะอันอันกุ้ง
จอกแตกเลย
สองตัวนี่บ่หมด อมไปอมมาอยู่น้องนัดก็ได้ แพงไว้บ่
แทงไว้
คอยอมแมันบ่ ช้อนไปนี่เลยนี่
กุ้งสิตา
อืมอืม
<laughs> คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง
น้องนัทพ่อหวัน ที เค เอส แนนเดอร์จ้า ลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง